หรอ TikTok อะนะ
ก็ไม่รู้ว่าผมกดจะกดไลค์แล้วมันแบบ
เอาง่ายกูเห็นแอปที่เอ็มใช้มันหน้าตามันสีเทาๆอ่ะ
เล็งพี่
ใช่อันนี้มันแอปแบบ TikTok แบบ TikTok แท้อะพี่แบบ TikTok แบบดิจิตอลหนัก
อ่ะอ่ะ อ่าถ้างั้นไม่น่าไม่น่าใช่เพราะที่ที่พี่เห็นเอ็ม stream TikTok อ่ะมันใช้ไอแอปสีเทาๆอ่ะ
ก็อยากลองเปิดทิ้งเอาไว้ ดูแบบ ประกอบการแล้วหน่อย
อยู่ไหนบ้างอ่ะ มีคนลงปะ
ฟรีฟรี
อ๋อโอเค
ฟรีฟาร์มฟาร์มฟรี
โอเค
ฟรีแล้วฟรีอีกเฮ้ยทำไมกระเป๋าสามกูไม่มีลูกอ่าแล้วกระเป๋าสามกูไม่มี skin ดิถ้าอย่างเงี้ย ไม่ใส่ skin หรอวะ ใส่ทุกอย่างนะ เข้ามาย่อยกระเป๋าสามไม่ได้
มีเอเคเหลือด้วย กระสุนทองโคตรเยอะเลย จูจูจู
แต่อะ เฮ้ย
เฮียนัวจัดนัวจัดนัวจัดฟีดนัวจัด เอ็ม โฟร์ เหลือก็บอกถึงจะช้าตรงนี้ เผื่อใครต้องการ อุ๊ยอะไรอ่ะ มันเจอของดี
ไม่อยู่สิบแผ่นวะ
อ่า เป่าบูโซนพี่ได้ first aid มาสองอ่ะ
ห้าแผ่นแล้วพร้อมแล้ว จะเต็มเหรอวะห้าแผ่น
มาสามมีตัวหนึ่งอ่ะพี่
อ่ะตัวดึงเหรอ
มีคนลงด้วยเหรอ
มีด้วยเหรอ
เออมีมีมี
เอ้า
เอา ไอ้เหี้ยขึ้นรถดิสัตว์
ช้าเกิน
ไอ้เหี้ยไป
ไปดิ
เพิ่งเห็นเนี่ยอยู่โกดัง
ไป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 ทัน go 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 go
ไป ไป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  ไปด้วย
พี่เดี๋ยวผม drop ของให้พี่ดูว่าผมมีอะไรบ้าง โคตรโคตร
ของรวยเหรอ
เฮ้ยรวยเหรอ
โอ้ โห ไอพี่ กดแท็บน้อง เผื่ออยากเดินทาง ไอ้เหี้ย
แล้ววงแบบ เดี๋ยวกูแบกไปเองกูเป๋าสามอ่ะเดี๋ยวกูแบกไปเอง
กู สัตว์บ้านไหน
โกดังโกดังโกดัง
พี่เบิ้มเลยนะ
ได้พี่ ยิ้มเลย ไม่รู้มีกี่ตัวนะแต่ผมเห็นตัวเดียวอะ
อ่าโอเคโอเคถ้าเจอสองตัวรีเฟกเอา
อาจจะลงกระจัดกระจายนั่นแหละ
พี่ขับไปหาหลังกระดานนะเผื่อมันหนี
ตั้งป้อมเลยตั้งป้อมเลยอ่ะ
โอ๊ย
ได้
ไอ้กด
มันนั่งเจ็บแล้ว
ไปเรื่องหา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 ตัวโกดังเราปะ
ข้างหน้านี้ข้างหน้านี้
หรือว่าตัวนั้น
ตัว
ไอ้หนุ่ม
ไม่ขับมาเติม
สีอะไรพี่
บอกข้างหน้ามีระวังด้วย
เออกูหาอยู่หาอยู่ข้างหน้า ฮะ
โอ้โหยิงหมวกกูกระเด็นน่ะ
แป๊บนึงนะใกล้เรามีดิใช่ปะ
ไฟหมาไฟ
ฟิน
ตัวสีอะไรพี่ตัวนั้นอะตัวสีอะไร
หมาไฟ
เอามาคือ
รถจอดอยู่นะ
ไม่รู้ไม่รู้
รีไปรีไปรีไปพี่เล่นให้
มันตัวสีขาวๆอะพี่
เมื่อกี้มีรถมาเติมนี่
อ่าพี่เล่นให้พี่เล่นให้
ใช่ไหม
ละขับข้างบน
ใช่ใช่รถเติม
ครึ่งหลอดเราครึ่งหลอดเราขับลงมา
นั่งอยู่กับหมาไฟนะคะเดี๋ยวเดินตามไปดู
ขับลงมาบ้านปูน ระเบียงนอกระเบียงนอกตัวหนึ่งระเบียงนอกระเบียงนอกตรงนี้นี่นี่ข้อนี้เลยข้อนี้เลย
มันทำเหี้ยอะไรบ้าง
ชุดชมพู
ไอ้หนุ่มมันเจอตัวเหี้ยแล้ววะน่ะ
เฮ้ย ไม่ดีอะไรเหรอ
หนุ่มมันเจอตัวอะไรวะ เยินแดกแดกสมองไปแล้วมั้ง
นี่อยู่นี่
พี่มาพี่พี่มาเอาพี่แป๊บ
ทำยายาวๆเด้อทำแบนเดจยาวๆเด้อ
กระสุนชุดชมพูเจ็บอ่ะ
อิดเหรออยู่ในอิดเหรอ
เออใช่ใช่ใช่สองตัวเลยนะฟิน
สองตัวยังต่ำแล้ว
โอ้แม่งตั้งเล่นต่ออ่ะ
เอาระเบิดเคลียร์ไปเลยโล่อะ
พี่ชิดพี่ชิด
ถ้ามึงคิดว่าระเบิดถ้าคิดว่าโล่มันเป็น
ไอ้ฝั่งพี่ใกล้พี่ใกล้พี่เลย
อ่า
ภัยอ่ะ
ใกล้พี่ฟินใกล้พี่
เดี๋ยวผมเข้าไป
เออมึงเอาระเบิดเคลียร์
ใกล้เลยเหรอ
เออเออใกล้พี่เลย
เลยเอาระเบิดเคลียร์เลย
เออ
อ้าวเหี้ยพันยา
สวยฟิน
ไม่ใช่ตรงพี่นะ
ไม่ติด ถ้าน็อกนี่
มันแก๊กมันแก๊กอยู่ในห้องนี้
ชั้นสอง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 
ห้องตายแล้วอ่ะ
มาสมองกูชั้นหนึ่ง พี่เดินผ่านนะอยู่บนห้องอยู่บนหัวกูอยู่ห้องบนหัวกูระเบียงนอกปะระเบียงนอก
ห้องบันไดเหรอห้องบันไดเหรอ
ระเบียงนอก
ระเบียงระเบียงนอกปะ
ไม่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 
โอเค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 
ยังไม่ออกยังไม่ออกออกโอเค
หมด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  วู้ฮู้
เหี้ยมันยิงกูหมวกกระเด็นเลยเหี้ยหมวกกูหลุดเลยอ่ะ เขายิงปืนเขาแรงเหี้ยมาไม่รู้
โอ้ โอ้ bye bye มีคูณสอง
ไก่ปู
ไกลปะวะคูณสอง
ไกลอยู่เหมือนกันเนี่ยคูณสองน่าจะไกลอะ
เออ
แต่แค่นี้ก็ยังไม่มียาให้กู ยาอ่อนโอ้
<laughs> คูณสองอ่ะมีแต่คูณสองเลยอะ my friend bro ข้างบนอะ
ป่ามันจะไม่โผล่
เอาละ
หมาไฟเหมือนเดิม
ถึงเวลาไปกันต่อ
กลางร่มเลย
เออ
เหี้ยแบนเดจเจ็ดแผ่นเองว่ะเออ
เฮ้ยของตก
หาดาบหน้า
โกสติ๊กโกสติ๊กปะอ้าว
กลางเลยจ้า
มีห้าก้อนอ่ะพี่เอาปะ
นี่เลยอ่ะแบนเดจเจ็ดแผ่น
เออไป โอ้โห
เฟอร์เอมีสาม
เหี้ยเมื่อกี้น็อกต้องยืนลำอ่ะ
ได้สี่ละ
เครื่องช็อตเครื่องช็อต
ขนาดจัด
ดับไปแล้วดับไปแล้ว
เอาไป เฮ้ย อะไรวะออกกันสติกเกอร์นี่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 ถ่ายเลย
อ่าแล้ว โดดแล้วโดดอีกแน่กูเก็บมาแล้วร่มอีกอันหนึ่งอ่ะมีสองอันละ
เฮ้ยใครโดนแบนวะนะโหชื่อแม่งโคตรโปรเลยวะเฮียตัวโดนแบนอะ
เอาเก็บก่อนเก็บก่อน
ไอ้เฮียไอ้เฮียไอ้ตี้ จี แอล เอส นี่มันตี้ต่างประเทศนี่ใช่ปะ ตี้จังหวะสองกูตั้งชื่อให้ตี้เนี้ย เก๋ามาแล้ว
ช็อตเตรียมช็อตเตรียมช็อต
เอ้ยกูจำได้ว่ากูเจอเอส แอล อาร์ อยู่ข้างในนี้นี่หว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
อยู่ใต้รถเลยอยู่ใต้รถเลย
โอเค
มาละ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่ทันละพี่กิน
ใช่เหรอ
เจอกันพี่
เอาอะไรมาไม่ทันวะหนุ่มๆ เหลือเฟือเอ้าขึ้นดิเออ
สมองส้มแล้ว
ฟูฮู
ครั้งแรกเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเพิ่งมาเปลี่ยนมาใช้ในสายตั้งแต่เปิดได้
<laughs> น้องน้องฟินครับน้องฟิน
ก็จะรอเนี่ยเปิดเปิดไอเนี่ยได้สแคปว่าจะซื้อ
เข้ารอบเข้ารอบน้องปอเข้า
สีมิ้น
กบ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 
เข้า
มาเก็บไว้เพราะมันเหลือแค่เดือนเดียวแล้วเหี้ยแรกได้
กบกบ ตายไม่ตายไม่โดนไม่โดนพี่วี
คืออะไรเหรอ
ฮะ
ไม่โดนพี่วี
อะไรเหรอ
สโมกไง
อ๋อ
สีมิ้นนะสีเขียวอ่ะ
โอ้ยเฮียกูโดน
เออ
ตายตายชุบชุบหนุ่มชุบหนุ่มได้
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ย สีไม่ดี
<laughs> สีมงคลเหรอ
ตาย
เออสีสีมันไม่ไม่ไม่ดีสีมันไม่ดีสีมันไม่เสริม
เดินเดินมาเรื่อยๆจนกว่าจะออกเอ้ยหยิบของด้วยหยิบของด้วย
จ้าเอ๋ เอ้ยตีแปดที่สิบว่ะ
ใครเขาซัดกระบาลกันไว้วะไอ้สัตว์ที่ไหนวะในเมืองวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เต็มแล้ว เดินเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆเลย ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าเหรอ
เออข้างหน้าข้างหน้า
เห็น
เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆ
กูบินอยู่
<laughs>
ช็อตได้แล้วช็อตได้แล้ว
เฮ้ย
ถอดแล้วนะ เครื่องช็อตก่อน
วะไม่มีการเคลื่อนไหวของมนุษย์เลยวะ
ใดๆเลยอ่ะ
ก็โดดนั่นแหละ
เราต้องไปอีกห้องหนึ่งก่อน
เออการรอบบนฟ้าก่อนแล้วกัน หาก่อน
ต้องเดินมาเรื่อยๆให้ใหญ่อะ
ข่าวนี้ก็ไม่มีคนติ๊กสอง
ไอ้เหี้ยเครื่องบินเกือบชนกูตาย
<laughs>
ได้จัด
กันกันกัน
ก
ไปเลูย
กูไปเอารถก่อนแล้วกัน ไม่เจอใครในแซนเอ้ยในไอ้นี่เลยว่ะรอดวะ
โอ้ยมึงปล่อยกูได้แล้วกูไม่ไปหรอกกูติดโกงไอ้เหี้ย
ร้อนไม่มีเลยเหรอ
โอ้กูไม่เจอใครเลยตอนนี้กูพยายาม
ไข่ตัวปะไข่แมงมุมได้ปะ
ว่ามันไกลก็แหละสนามบินอ่ะ
เพ่งตาอยู่ เออไม่เจอจริงๆว่ะไม่มีเลย
เออโอ้ยไอ้เหี้ยกามค้าง
ไอ้แต่ที่แต่เวลาการค้ามันมันปวดเหมือนตะคริวขึ้นนะเว้ย
บอกเลยพี่ แชร์ยังอ่ะที่ตัว
ผมแบบมันมันกึดเลยเมื่อกี้ผมว่ากึดเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะพี่พี่เคย
เฮ้ยตอน
อย่างอ่ะ
ตอนไปทำฟันไหนเหี้ยผมกามค้างไงเหี้ย
อ๋อเฮียโคตรเฮียนะความรู้สึกอ่ะ
โคตรเหี้ย
เออเพราะว่าหมอบังคับอ้าปากอ่ะ
สัตว์แล้วหมอแม่งแบบทำโคตรนานอ่ะไอ้เหี้ยกว่า
ใช่
กว่ากามกูจะเข้าเหี้ย
เดี๋ยวถ้าลงมาเดี๋ยวเจอหมัด
เออหมอหมอเขาบังคับให้เราอ้าปากอยู่แล้วอ่ะเออ
เออ น้ำลายกูย้อยหมดแล้ว
ไป
ก็คือแบบ เขาบอกว่าเอ้ยมีคนมาทางผม
โอเคโอเคโอเค
จอมตอนสองยังต่ำ
ไปแล้วไปแล้ว
อ่ากำลังขึ้นรถไป
เข้าโกดังป่ะไม่รู้อ่ะ
ของในยามันจะตกเปล่า
ไม่เข้า นี่ทำเป็นปืนลั่นหนึ่งนัด เฟกเฟก
ตกมา
นี่สองนัดเอาไปสองนัดขึ้นเมืองขึ้นเมืองไปดังไม่กิน
เมืองกูเหรอโอเคโอเคโอเค
วนวนวนทางผม
ทิมมา
ไม่ทิมไม่ทิมไม่ทิม ผมจะจอดปูนไม่จอด
ขับไปต่อว่ะขับไปต่อเออ
ยาว ไปหายแล้วบ้านเดนู่นอะ
เออ ถึงไหนแล้ววะเห็นตัวปะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ้านเดแล้วเอ้ยผมรอล่มผมรอล่ม
โอเค
มาแล้วมาแล้วเพราะผมเห็นว่ามีใครกลางมาหรือเปล่า กลางมาแล้วเอ้ยโปรตายหาไปแล้ว
เออมันโดนแบนไปแล้ว
ที่สิบหก
ตัว report ไปแล้วนะ
เออ
ที่โปรที่สิบหก
โดนแบนไปแล้วเฮียนั่นน่ะ เดี๋ยวกูเล่นหน้าเมืองไว้
ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูมีร่มกูกลางต่อ
เฮ้ยแล้วขับผ่านกูเฮียเต็มที่เลย ด็อกหนึ่งไอ้สัตว์อุ้ยโคมช็อต ขับรถไปผ่านไปแล้ว
เฮ้ยรถเลี้ยวกลับไปนะรถเลี้ยวกลับไปนะตามถนน
กลับไปไหน
ตามถนนน่ะกลับไปหาพี่อ่ะ
เหรอมาดีสัตว์ กูสู้กลางถนนเลย
รถดอม
แล้วกลางร่มใหม่อีกอันหนึ่ง
เนี่ยน้องคนนี้เฟนซ้ำเลย
เฮ้ยพอมันร่มหายไปไหนวะมันกลางมันเดียวกูเองวะ
เฮ้ยพี่หลังมึง
ยังไงมันขับเคมาขึ้นไปเลย
เออเออจอดฟินจอดจอดจอดมาพี่
สองคันสองคันคันเรามีคันหนึ่งสองคัน
โดนไปสามมัดโดนไปสามมัดโดนไปสามมัดฟิน
ยังอยู่ปะ
อยู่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 หลังรถนั่นน่ะ
มันจะวิ่งเข้าอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็เดินมีตัวหนึ่งฟิน
อยู่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ล็อกสอง
โอ้อยู่อีกอยู่อีก
มีปะมีปะ
อยู่อีกอยู่อีกไม่มีแล้วอยู่อีก
อยู่ปูนอยู่ปูนเหรอ
ใช่ใช่ใช่มาสามอะ
มามา โอเคโอเค คานมาเป็น
สวยดิ หมดปะ
ยังยังเจ็บแล้วอยู่ในบ้าน
ขับมาเลยปะ
ลีนะลีนะ
แบบกูบินมาช่วยอะซูเปอร์แมนเลยอะ
พี่มาคัน วิ่งอยู่เนาะ ดูระเบียงนอกให้อยู่ อ้าวเฮีย
ไอสัตว์แล้วกูลงมาเพื่อ
อยากได้ดากูนะ ได้ละโอเค
ของ
วู้ ของเยอะจังเลยครับ วิทิ้งผิดขอโทษ
โอ้คุณแปดเลย
ของโคตรเยอะเลยครับพี่
ไปไหม
ไปไปไปดีกว่าโอ้ยยังแตก
สุดยอดไปเลยครับสุดยอดไปเลยครับสุดยอดไปเลยครับ
รถ ไป เปลี่ยนรถได้มีรถส้มมีรถส้ม
เอาละไปกันต่อ
ชิง
ทำไมไปล่ะ
ต้องม
บ้านนี้อะไรก็มี
ี ต้องมีไอตี้ที่ไอเฮียบีเจออะ ขับไปไหนไม่รู้อะไอตี้แรกอะ
สองตัวไงบ้านมั้งหนึ่งชัวร์
เออจัดไปเด
เพิ่งมาจากบ้านมาร์คหนึ่งอ่ะ
บ้านมาร์คหนึ่งตอนนี้ยังไม่เจอใครเออไอทันเพิ่งออกมา
ก็ผมเห็นรถกำลังขับมาก็คือไอ้สองดอมตัวนั้นอ่ะ
เอ้ย
มันแดง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ระดับตกว่ะเนี่ยเก็บยังอ่ะ
เนี่ยเก็บแล้ว
แต่วะ
เคลียร์อะไรครับ
ไปรถหลังรถหลังรถหลังมาสาม
โอเค
มีตัวสองตัวสองตัวมาสามเออคนละตัวนะพี่
ขับมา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 
เฮ้ยขึ้นรถทะลุฝั่ง
จอดวะ
ขับผ่านเขากูขับผ่านเขากู
อย่า
ติ๊กสองติ๊กสองขับผ่านเขากู บีบแต่บีบแต่ด้วยเฮียมันปากดีสัตว์บีบแต่เฮีย ออกซ้ายไปแล้ว เส้นนี้เส้นนี้ติ๊กสอง
ซ้าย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 
สามตัวสามตัวฟังนะดอมสามตัวกระบะตัวเดียวทั้งหมดครบสี่
มาพี่กินมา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 หลังรถมาอีก
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไล่รถร้อยไล่รถร้อย รถรถดอมอ่ะรถร้อยด้วย
เออ อ่ะข้ามบ้านเนื้อข้ามบ้านนู้นดีกว่าฟินมา ไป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 ไอบีข้ามบ้านนู้นกัน
นะผม
ครบสี่นะเออเออสวยบี สวยบี ไอตัวนึงบีแสดงแสดง
เฮ้ยขวา
เคมาพี่เคมาเคมา
ติดแฟดกูติดแฟด
กูเคมากูเคมา
พุ่งไหนพุ่ง
ขวามี
โอ้ยโอ้ยเอาไอ้ฟินเอา
โอ้ยกูติดแฟดกูติดแฟด
น่าเลยพี่กิน
เราถ่ายได้เราถ่ายได้อุ้ยหมาใครมา
โอ้โหเน็ตใครวะ
อยู่ขวา
ซ้ายซ้าย
กูไม่เห็นตัวเนินต่ำเนินต่ำกระแพงกระแพง
เจ็บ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 
กระแพงที่สองพี่
เจ็บมากเจ็บมากพี่
เออแฟดอยู่แฟดอยู่แฟดอยู่
ช่วยกูด้วย สายสายเฮ้ยมันปาเด็นใส่กูมันปาเด็นใส่กูกูขาโอ้ย
เฮีย
มันปาเด็นมา กู save อยู่ไม่เป็นไร ยื้อสุดชีวิต
เอาเท่าไหร่
อยู่แต่น้องหนึ่งตามขวา
น้อง ไม่เห็นได้ไงวะ
อยู่ตามขวาอยู่ตามขวา
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
สวย
เฮ้ย
เฮ้ยระเบิดใครอะ
เฮ้ยมันไม่เห็นอ่ะ
น็อกแค่หนึ่งได้ยาวๆพี่ ใครระเบิดมา มันเหรอไม่รู้
อะไรอ่ะ มันเหรอ ไม่รู้ด้วย
อ๋อแล้วเหี้ยทันเงียบใส่ด้วยไอ้สัตว์
เท่าไหร่อ่ะ
ใครเน็ต
แล้วพอเน็ตมาเมื่อกี้เน็ตไม่ใช่ของเรา มึงเห็นมันชูมือปะ ซ้ายอ่ะ
<laughs>
มันชูมืออ่ะแสดงว่า
ผู้ชายก็ชูมือเนี่ยตกไปแล้วน่ะ
มันมันน่าจะปามาก่อนแล้วก็โดนมึงพลิกไง
ตามแล้วลูกที่แตกหลังพี่ไง
ซ้ายซ้าย
แล้วก็เมื่อกี้ตี้น่าจะเข้าบ้านนี้นะเต็มตี้ไอ้ที่ที่กูกับไอ้ฟินทิ้งมาขับรถมาจากเส้นต้นร้อยอ่ะนี่ติ๊กสองติ๊กสอง
เข้าไหน
เข้านะไม่เข้า
ขับไปอย่างเงี้ย
อ้าวหลังเราแล้วนะ
เออไม่รู้ว่าเข้าไหม
เข้ามาแทนเราเหรอ
เรียบร้อย
ไปดีไหม
ไม่รู้เข้าไหมไม่เข้าเนาะโอเคไม่รู้ไปไหนแล้ว
ไม่เข้าไม่เข้า
แต่มีตี้หนึ่งขับมาเส้นนั้นนะ
ปล่อยท่านหมดตัวเลยอะ
เราจะลงอยู่ไหนแล้ววะไปแล้วเหรอ
ไอ้ฟินมึงเกมอ่ะน้อง
เกมดิมันซ้ำผมได้ไงวะ
อีเหี้ย
ขวาขวาปะ
มาก็มาด้วยกันเหี้ยคนช่วยตาย เฮ้ย คนจะตายรอด
น็อกน็อกน็อก
เอ้ยเหี้ยเจอน้องกูดีสัตว์
นี่ตรงไหนขอมาร์คด้วย
กูทีม
มาใส่อยู่มาสี่
นั่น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 ติ๊กสี่กูขับไปกับมึงแล้วพี่ น่าเล่นเป็นหน้ากระดานเลยว่ะมึง
ไม่รู้อ่ะ
จะเป็นบ้านค่ะ
ตั้งใจขับรถสุดๆอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่เคาะกูไอสัตว์อยู่ขวา เดี๋ยวกูจะขวาต่ำไปบี
ซ้ายมือซ้ายมือ
กู
มันตามบูโซนมา
เออกูเห็นละ
เฮียอะไรวะ
กูอยู่หลังห้องน้ำบีกูคอมึงได้ เฮ้ยเดินตามขวาตัวนึงขวาตาม เฮ้ยยิงไม่โดนว่ะไอ้เหี้ยตามขวา ตรงนี่ติ๊กสอง
ตามเดินตามพี่เอ็มเดินตามเดินตามพี่เอ็มเลย
น็อกแค่สองอยู่หลังห้องน้ำไม่เป็นไร safe อยู่ อยู่ติ๊กสองตัวนึงครึ่งหลอดมั้งยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เมื่อกี้
เดินตามพี่เอ็มเลย
มันเจ็บเหมือนกัน ข้างบนมันจะมีหินสองก้อนทันหินก้อนที่สองมันอยู่อ่ะ อันกูจะทุบนะ
เออ
ห้าวิพี่ขอห้าวิทัน
บีเอาสมองมาเล่นไหม
ไม่ไม่ไม่พี่เก็บไว้ผมวิ่งกลับได้ผมกลับได้พี่เก็บไว้พี่ต้องเล่น
ไม่เจอเลยอะสโมกอะ
ถอยมันถอยต่ำหน้าถอยต่ำมาดันนะพี่ดันนะ
ดีไม่ดีไม่ดีวนมาขวากูด้วย
ได้อยู่เนินเนื้อ
มันสมองมั่วซั่วมากอ่ะ
สโมกอย่างเนินขวา
ซ้ายยิงกู
ไปไป
เว
ไปไป้เดิน
ย timing ว่ะ พี่ชี้หินอะ
แต่หน้าอะไรหน้า
เฮ้ยขวากูได้กูได้ตัวนึง
เล่นหินตรงพี่เลยพี่หินพี่ก่อน
ขวาตามน็อก
ตีเดียวกันตีเดียวกันตีหกแหละ
เออขวาตามน็อกไปแล้ว ไม่มีเสียงหน้ากูนะ
ให้อยู่หน้าผม
ขึ้นมาตรงพวกผมได้ปะ
กอดไหม
ได้ได้ได้กำลังขึ้นไป
เออ ชาวม้าหนึ่งน้องอยู่
กอดหน่อยกอดหน่อย
อยู่มาร์คหนึ่งอ่ะ
ตัวหนึ่งด้านล่างด้านล่างม้าหนึ่งเนี่ยมีแน่
ไปสโมก
เมเต็มแล้ว
กูเดทไป
ๆอันดิ
พี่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 สมองให้มึงลูกหนึ่ง
เอาเหรอ
ไฟมาไฟ
อืมอืม
ไปเน็ต
พี่เดท
หาไฟหรือโอแมนวะ
เฮ้ยเดินตามนี้อ๋อไม่ใช่เฮียเสาไอ้เย็ดแม่เสาไฟตกใจหมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ลงมันวิ่งกลับบ้านไปแล้วนะ
น่ากลับบ้านแล้วแหละสมมติมันชุ่มมากอ่ะชุ่มฉ่ำอ่ะเอ้ยไอ้ต้นไม้อ่ะเสาไฟ
เออ เออที่เดียวกูที่เดียวกูเฮ้ย เฮ้ยกูว่านะดีไม่ดีอ่ะเนี่ยติ๊กหนึ่งกูไอ้ติ๊กสองกูเนี่ย ไอ้พอไอ้เฮียเนี่ยมาวนขวามาไม่รู้เพื่อนอยู่หน้ากูเปล่านอนอยู่นะ
พี่ข้างหน้ามี
นะ
ไอ้นี่นี่นี่ขวาต่ำนี่นี่นี่ติ๊กสองตัวนึงอันนี้หมวกชมพู
เฮ้ย
อยู่ในมาร์กูเลย กูถอยกัน
ระวังเผื่อเป็นเป็นตัวสอง
เออกูโล่งกูโล่งกูถอยกันมาก่อน โผล่มายิงกูโผล่มายิงกูไอ้เฮียวัดปลายสัตว์
เอาให้เดี๋ยวเขาให้เดี๋ยวเขาให้ เอ้ยไม่หัวชมพูนี่
นี่ไงเฮียไปแล้ว
คนละตี้กันเนี่ยมันตายนะตีหกมันตายที่อื่นนะ
ตีหกเนี่ยตีหกเนี่ยแหละตีหกแหละถูกแล้ว ตีดิ้งกูก็ตีหกแหละ
จบจบไปเฮียวัดสุดไปกูอะ
โอ้ยคันตาวะ
คันตาเหรอเป็นอาการตาแห้งปะ
ไม่รู้อะแต่วันนี้แต่วันนี้เล่นเยอะแต่วันนี้เล่นเยอะ
อาการเริ่มต้นอะต้องต้องต้องลองดูอะพี่พี่เป็นจนแบบว่าพี่ต้องไปรักษา แต่พอไปรักษาก็ดีขึ้น
พี่วีพี่วี
ต้องคอยสังเกตอาการตัวเองดี
เฮ้ย คนยิงกู
ซ้ายบนเต็มเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยไม่ต้องจุ๊ก
เจอเฮียหรอมั้งยิงกูมา รอเฮียอะไรอะ
โอ้ยเลย
ๆกูเราไหลไปช่วย
โอ้ยยิงไม่โดนเลยเว้ย เออโดน น็อก
อุ้ย
แต่หินบน
หินบนมันก็ครึ่งหลอดนี่มันมีดับเลยมันกลางอกให้เหรอหรือของกูวะ
ใส่ให้หมดเลยไหม
ลุงวัดสวัสดีครับลุงมิกกี้สวัสดีครั
กำลังเนตมันอยู่อะ
บ F คูซีดอ่ะ
แล้วกู
สวัสดีครับ F คูซีบอ่ะ
ไป
F คูซีบอ่ะอ่านว่าอะไรวะนะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ใส่ตัวเลยอ่ะ
กูไปด้วย
วิ่งใส่ทุกบ้าน
จะส้มสองตัวเลย
ไอ้แม่งเก็บไปว่าไอ้เหี้ยมันจะมีเกาะหมวก
คอมเมนต์ก็
ทิ้งอะไรวะทิ้งแบริวไว้แสดงว่ามันไม่ก่อสร้างก็ เอ็ม จี
เลยเฮียกูไม่จับตัวนี้จับ
ไอ้บ้านขาวเฮียนี่มีคนปะ
อ้างขาวมาสองเหรอไม่ไม่ไม่ชัวร์
เออ
ต้องปิดประตูก่อน
กูไปแจมขวานะ ขวาน่าสนใจว่ะวะเนี่ยตีเจ็ดกับตีแปด
ซ้ายขวาไปดิ
เออ
เฮ้ย
มุมขวามุมขวาพวกกูโคตรฟรีเลยบีไหลมาฝั่งพวกกูได้นะ
ใคร ใคร
ขับ buggy มาด้วยทัน
ใครยิงกู
ขับ buggy มาประมาณติ๊กสอง เข้าติ๊กสองแล้ว
ปักที่
ใช่เข้าแล้ว กูช่างแม่งอ่ะไปดูตี้ขวาก่อน น่าจะเนินนี้เลยว่ะทัน
ยิงแล้วตี้นี้หนีมาหรือเปล่า
นี่นี่นี่เนินนี้ทันเนินนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยใครยิงเจอหัวกูอีกแล้ว เป็นบ้ามาก แม่นเกินไป
ทำช็อตให้เลยช็อตตัวนึงแล้วพี่เอ็มเข้ามา
อ๋อเฮียในปั๊มเลยว่ะ
หมดแล้วไปปิดเลย
เออไหลมาอยู่ ไอบีบ้านที่สองมีคนเข้านะหน้ามึงอะตรงเนี้ย
เออเออผมหาอยู่หาอยู่หาอยู่
เออคือตัว buggy ไป
ฝากเล่นข้างล่างให้หน่อย
ขนม
ได้ได้
เอา
ช็อตให้ตัว
ได้ได้ได้
ข้างบนให้
หนึ่งแล้วพี่เอ็มเดินมา
อยู่ตรงฝั่งนี้เลยว่ะทันที่สองพี่น้อง
ออกขวาไม่ได้
เออ
ไปเลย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 
เปิดเลยหนุ่มจ้างแล้วเนี่ย
โอเคโอเคเข้าใจ
พี่ดิ
พี่กำลังทำหนม ศพอยู่นี่ศพหนึ่ง
ขึ้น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 
อยู่ขวาปั๊มไม่ออกขวามาแล้ว
สองตัวนะ
โอ้โหเหี้ยขวามือกู
หน้าพี่สองตัวนะพี่กิน
แม่งรู้ได้ไงวะ
ตัวหนึ่ง
กูก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะมึงรู้ได้ไงจู่มึงก็หันมายิงกู กำลังวิ่งลงไปกดนะ
เพื่อนเรานะ
ต่อมาไปเป๊ะเลยพี่กิน
เออ
น้อยหนึ่ง ที่แปดนั่นแหละ
รอบหนึ่ง
ซ้าย
เอ่อใต้เนินนอกวง
พี่กลับซ้ายยาวๆเลยพี่กินไม่ต้องเล่นแล้วพี่ต้องกลับ
เออ
เอาไว้เลยหนูไปจุกให้
แล้ว
ขวาวิ่งมาบอกพี่กินให้หน่อย
อ่ะน็อกแล้วที่ขวาน็อกแล้วที่ตีนั่นแหละที่ยิงกูอะ
เฮ้ย
มีอีกตัวหนึ่งวิ่งมาหน้าผมนะ
ตัวใหม่มา
น่ากลับไปช่วงนู้นหมดแล้วนั่นแหละทันน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งมันโดนตีนอกวงยิงตีแปดนอกวงยิงมันตายไอ้ยิงน้อยหนึ่ง น็อกน่าเหลือหน้ามึงตัวท้ายแหละที่มึงเห็นนะตั้งแต่ทีแรกเลย
เดินหน้าพี่ใช่ป่ะทัน
นอกวงตายนะตีตีแปดอะทันขวาตายแล้วขวาไปกินตายแล้ว
ขวาพี่อยู่ขวา สอง
เหลือบ้านเหลือบ้านบ้านน็อกกูอีกนะ มันเทกับน็อกใต้บ้านมั้ง
ช็อตแล้วช็อตแล้ว
โหมันไม่เนินต่ำหมดเลยวะ
เดินได้เลยรีเฟกเอา
ไปเลยไปเลยไป โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยกูตายกูตาย
ล่าสุดมันเหยียบเนินบนหัวพี่กินแต่ทันยิงตายหาไปแล้ว
ตายในวันที่ดื้อ
บ้าน
ทันโดนแฟด
เฮีย พี่ฉันไม่ชอบติด
แล้วก็อยู่ตรงเนินในทันเลย ชื่อทันเลยพี่กิน
ใส่พี่ใส่
ชุบได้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 ทันรอบแรก ไอ้เหี้ยเอสิบหกยิงน็อกไอ้สัตว์
ต่อเลย
ของจริง
เฮียชื่อเหมือนโปรเลยวะ
ไม่มันคือตี้ที่ทันยิงเอดับน็อกอะมันมาจากเส้นเหลืองอะไอ้ตี้เนี่ย ตี้สิบหกอะ แต่ก็ไม่แน่นะมีสิทธิ์อยู่นะเพราะว่ามันไล่ยิงยิง
อุ้ยมาแล้ว
เอ้ย
ยิงผ่านหัวผมอะพี่กิน
สามไอ้สองสองเลยเออ
พอยิงผ่านหัวผมยับเลยไอ้ตีนั้นอะ
ไอ้เฮียนี่ใช่ไหม
เออตีสิบหกเนี่ยเอ้ยก็ตีสิบหกตีโปไงที่โปที่มันเนี่ยที่ตี
อ๋อที่โดนแบนใช่ไหม
ไอ้
เออที่มัน
เออ
เขียว
โดนแบนอะ
เออเออเออเฮ้ย
เออตีมันตีมัน
งั้นมีโอกาสที่มันจะโดนแบนอยู่นะพูดถึงอะ
ไม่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 น่ามีแล้วแหละมันไม่แทบไม่ยิงใครเลยผมว่าไปไปยิงมันแล้วก็ report มันเลย
เออเฮ้ยเอาเข้าข้างตัวเองอยู่
ตกละ
ไม่มีใครปาด
ทางข้ามฝั่งที่ทัน ก้อนหินใช่ปะแต่ว่าตรงก้อนหินอะออกขวาไปเลยอะพี่กีเล่นหน่อยพี่ทันจะข้ามฝั่งแล้วเนี่ยกลางถนนเลยพี่ที่กองฟางได้เปล่า
เออ เออ หาอยู่ ได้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 กำลัง
เออเจอมาพี่ก็แค่สวนแค่แหละ เพนที่หกอะ เปลี่ยนยังไม่รู้นะ
<laughs> อาจจะเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยแปดมาแล้ว แปดใครอะ
เสียงใกล้กูปะวะ เออ
เอ้า
โอเคทำไมมันติดวะ
ขาว เอาจัวเอ้ยเอ้ย เอ้ย
สองชั้นสองอยู่ในชั้นสอง
เอ้ย
เฮ้ย
ชั้นสองข้างในเห็นได้ทันน็อกน็อกน็อกชั้นสองน็อก
กูเรีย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 ตัวท้าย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 
หน้าไปกินตัวหนึ่งชั้นหนึ่ง ใช่ มันวิ่งหนีไปกินวิ่งไปห้องซ้ายซ้ายไกลซ้ายไกลไปกินนั่นแหละ โอ้โหมันพีแบบสโลว์คุ้มอ่ะ
มันเอาง่ายมันปล่อยโปรมันปล่อยไปมันปล่อยให้มันแบบว่า
เอาจินนี่
ไอเนี่ยไม่ไม่โดน report อะ
มันแทงไม่ยั้งเลย
เอาที่สองอะ